ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมก่อนจะเข้าถึงเรื่องราวของเรานะครับผม กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พอดีว่าไปดูคลิปคนหนึ่งนะพอดีคลิปในครอบครัวเราคนหนึ่งนะครับคุณ BOMB BRAIN นะครับผมบอกว่า scam หรือเปล่าครับวันๆไม่เห็นพูดถึงโปรเจกต์อะไรเลยโพสต์แต่แจกมันเพื่อดึงคนเข้ามาซื้อใช่ฮะ ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วนะครับ DYNAMIX นะครับผม เหรียญที่ต้องดูอนาคตแล้วเราก็ได้ดูอนาคตกันวันนี้แล้วนะครับผม เหรียญนี้ผมเก็บไว้อยู่นะแต่ผมก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะฮะ เหรียญไดนานะฮะ อาจจะต้องเทขายทิ้งนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับ เก็บไปเยอะเหมือนกันนี่ทำไปเล่นไป โดยราคาเหรียญปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ตัวโค้ดที่เหลืออยู่ตอนนี้นะจะขายไม่ได้แล้วเปล่าวะเป็นไปได้ป่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้ โปรเจกต์น่าจะล่มแล้วครับผมถ้าดูจากมุมมองของผมนะ คือส่วนหนึ่งก็คือมันแจกมันแจกเยอะนะฮะคือมันแจกมันแจกลูกเดียวเลยอะแล้ว คนเข้าไปมันเทขายได้มันก็เทขายนะครับมันไม่เหลือหรอกผมว่านะ แล้วก็มีอืมส่วนของเปรียบเทียบราคาของ Binance ขึ้นมานะครับเพื่อหลอกแมงเม่านะฮะ อันนี้ ไม่ใช่เรื่องที่มันดูน่าปลอดภัยขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเนี่ย เขาพยายามโพสต์นะพยายามบอกตัวเองว่าที่เข้านั้นด้วยจริงๆมันไม่เข้านะครับผม ซึ่งพอมองหลายๆครั้งเข้าหลายๆครั้งเข้าเนี่ย ผมก็เริ่มมองแล้วว่า โปรเจกต์นี้มันคงไม่รอดจริงๆว่ะนะครับอาจจะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ผิดพลาดนะครับผมที่มองแล้วว่าการไม่ก้าวหน้าไปการไม่ก้าวไปข้างหน้าของโปรเจกต์นี้ทำให้เราเล็งเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วคนก็เก็บไม่เยอะทั้งที่คิดนะ คิดว่าโละดีกว่าเว้ย นะครับผมโละโปรเจกต์ตรงนี้ทิ้งแล้วนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ อย่างใจนึกสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ล้มเหลวนะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าเราจะจำบทเรียนนี้ไว้นะฮะ เฮ้ยเศร้าจัง เดี๋ยวนะ ขอ จัดการก่อน ออกมาแล้วนี่มา เดี๋ยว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  ขายเป็นเค้กได้ ศูนย์จุดห้า นะครับผมต้องอนิเบลด้วยนะฮะโอ้โห ได้ป่าวะ ขายเป็นเค้กได้ก็ขายไปนะครับผมไม่ค่อยอยากเก็บไว้นะฮะ ต้องดูว่า swap ได้หรือเปล่านะ อาจจะ swap ไม่ได้ด้วยนะครับผม มีสิทธิ์เป็นไปได้นะว่า swap ไม่ได้ โละฮะ โละเหรียญฮะ คืออย่างที่มีคนทักท้วงมานะครับผม สามารถทักท้วงมาได้เลยนะ ไม่ใช่ความคิดผม ไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องเสมอไปนะครับผม เพราะว่าผมมองพยายามมองระยะเวลาค่อนข้างยาวยาวนานพอสมควรนะครับผม แล้วก็พอมองไปยาวๆเนี่ย มันก็ไม่หมายความว่ามันจะได้นะฮะ ตามที่เรามุ่งมา่ปรารถนาไว้นะ กี่เปอร์เซ็นต์วะที่มันตั้งไว้ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเก็บไว้เกือบเกือบเดือนแล้วมั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง ฉันว่า น่าจะประมาณนี้นะฮะ น่าจะ swap ได้ อืม swap ได้จริงๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ เป็นเหรียญหนึ่งนะครับผมที่เป็นการลงทุนในปีก่อนที่รู้สึกว่าเอานะ มันก็พลาด มันถือว่าพลาดนะครับผม เพราะว่าพอมองในระยะเวลาอันไกลเนี่ย มันกลายเป็นเหรียญที่ไม่ได้มีคุณภาพอย่างที่คิดนะครับผม แล้วก็คน คนพัฒนามันไม่ ไม่ได้พัฒนาต่อเนื่องนะ ให้มันดีที่สุดนะครับผม ก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลวครับ อย่างที่คุณได้ยินเลยครับผม มันคือโปรเจกต์ที่ล้มเหลวครับผมรอ swap นะฮะ อือฮึ นานเหมือนกันนะเนี่ย เผลอถ้า swap ไม่ได้นี่ก็ เราก็จะได้รู้นะครับ โปรเจกต์นี้เป็นยังไงนะครับ อ๋อ เรียบร้อย swap ได้ละ ยัง swap ได้นะฮะ เหรียญยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม เพิ่งผมผม swap เป็นอันนี้ไปนะครับ ลาก่อน โปรเจกต์ไดนาได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เค้กชั้นล่ะ เหรียญเค้กส่วนใหญ่ผมเอามา เอา <laughs> เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่านี่ คือเหรียญเค้กส่วนใหญ่อะผมเอามาทำ อ่า <laughs> ความสนุกส่วนตัวของผมนะครับ บางคนอาจจะมองว่าสิ้นเปลืองนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความสนุกของผมล้วนๆนะครับผม อันนี้ไม่แนะนำให้ใครทำตามนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่ามันใช้มินิมัมขั้นต่ำถึงหนึ่งเค้กนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วลอตเตอรี่ผมก็ชอบมาเล่นลอตเตอรี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำแน่นอนนะครับผม เพราะว่าบางทีแบบหลายๆคนไม่เข้าใจนะว่า ซื้อไปได้อะไรนะฮะ ซื้อไปแล้วมีโอกาสได้รางวัลนะครับผม แต่มันก็คือหวยนั่นแหละ โอกาสได้รางวัลก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมสำหรับคนที่จะได้ไปนะครับผมแล้วก็ตั๋วที่เกิดขึ้น detail ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็จะมีคนไป burn นะครับผมเค้กนะก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง ตอนผมซื้อไดนามาผมซื้อไปประมาณห้าเหรียญมั้งขายได้ ศูนย์จุดห้า ก็ราวๆหก ห้าเหรียญกว่าๆนะครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มนะบอกตรงว่าไม่คุ้มเลยนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ รู้สึกว่า ไม่ค่อย work นะก็ ใช่ฮะไดนานะครับผม โปรเจกต์ที่ล้มเหลวนะฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วนะโปรเจกต์หนึ่งนะครับผม น่าเศร้าไม่น้อยไม่น้อยนะผมว่า อืม โปรเจกต์นี้ยังไม่ scam นะครับผมยังยังขายออกได้นะแต่มูลค่าตลาดลดลงเรื่อยๆนะครับผม ถึงไม่ scam แต่มูลค่าตลาดลดลงมันก็ มันแทบไม่เหลือคุณค่าแล้วล่ะนะครับ เศร้า โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวนี้หรือเก็บตัวนี้ไว้นะครับก็เทขายได้ก็เทขายนะครับผมอย่าเก็บไว้กับตัวนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ